หนังสือนวนิยายเด็กชายภูผา ประพันธ์โดยอัชฌาเพชรรัตน์หรืออีกนามปากกาหนึ่งว่า อัชฌาฐิณี ก่อนที่ท่านจะรับฟัง กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับฟังตอนต่อไป และถ้าชอบ กดไลค์ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
บทสุดท้าย สวัสดีครับลุงดำริ ผมเคยติดต่อกับลุงทางอีเมล ไม่รู้ว่าส่งถึงหรือไม่ แต่ผมก็คิดว่าควรใช้การเขียนจดหมายเหมือนเดิมดีกว่า แม่หายดีแล้วจากการบาดเจ็บ หลังการถอดเฝือกออกจากขา แม่ยังใช้ไม้เท้าอยู่บ้าง เพื่อกันการกระแทก และไม่นานแม่ก็ไม่ต้องพึ่งพาขาที่สามอีก ลุงดำริเป็นไงบ้างครับ แม่ให้ผมถามว่า ได้เจอคนที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหรือยัง ผมไม่คิดว่าอากาศที่เมืองปายจะหนาวตอนที่ลุงดำริไป แต่ที่แม่ฮ่องสอนหนาวมากในเวลานี้ ห้องของผมเสร็จแล้วนะครับ พ่อให้ช่างมาทำให้ เพราะถ้ารอให้ว่างคงอีกนาน ขนาดของห้องกว้างพอสมควร สามารถนอนได้ถึง สามสี่ คน แต่ผมกลับรู้สึกว่าอยากได้เต็นท์มากางในห้อง พอบอกให้พ่อซื้อ ก็ถูกดุว่ากั้นมุ้งลวดแล้วจะกางเต็นท์ไปทำไม มีแม่คนเดียวที่คงรู้ใจผม เพราะผมเล่าเรื่องที่คุยกับลุงดำริในวันนั้นให้แม่ฟัง ผมขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ผมรู้ความหมายของชื่อตัวเอง ส่วนชื่อของน้องขวัญ แม่บอกว่า เพื่อให้คล้องจองกับชื่อของผมก็เลยตั้งชื่อว่าภูขวัญ หมายถึงการเป็นขวัญกำลังใจของภูเขา เท่ากับว่าผมมีกำลังใจมากมายจากพ่อแม่และน้อง ผมคิดว่าถ้าหากผมเป็นหินผาบนภูเขาที่แข็งแกร่ง พ่อก็คงเป็นเหมือนต้นไม้ที่ขึ้นอยู่รายรอบปกป้องไม่ให้ภูเขาร้อนหรือเย็นเกินไป และยังช่วยป้องกันพายุฝนที่ตกหนักจนอาจทำให้หินถล่มลงมาได้ ส่วนแม่ก็คงเป็นดวงอาทิตย์ที่ให้แสงแดดอันอบอุ่น แต่บางครั้ง ก็ร้อนจากแสงอันแรงกล้าในเวลากลางวัน แสดงว่าตะวันดวงเดียวกัน อาจสามารถทำให้หินผาอย่างผม เกิดความรู้สึกได้หลายอย่าง ผมคิดว่าให้แม่เป็นสายฝน โปรยปลายนำพาความเย็นฉ่ำมาที่ภูเขาน่าจะดีกว่านะครับ ภูขวัญล่ะ เป็นอะไรดีครับ เป็นน้องที่ผมต้องปกป้อง หรือว่าลุงดำริคิดว่า ผมควรเปรียบกับอะไรดีล่ะครับ เอาเป็นว่าให้เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่ยังคงไม่ค่อยอยู่นิ่งเฉยจะดีกว่า เพราะมักจะมาแย่งผมเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ จนผมอยากให้แม่ซื้อให้อีกเครื่องหนึ่ง ผมหวังว่าลุงดำริจะตอบจดหมายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าพบคนที่ทำให้อบอุ่นแล้ว ก็อย่าลืมผม ที่ยังคิดถึงลุงดำริเสมอ ลงชื่อ ภูผา ภูผาส่งจดหมายฉบับนั้นไปเกือบสองอาทิตย์แล้ว เด็กชายนำไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์สีแดงข้างๆถนนในหมู่บ้าน โดยไม่ให้พ่อรู้ อากาศหนาวเย็นมากในเดือนมกราคม แต่มันก็เป็นเดือนที่ดี เพราะมีวันเกิดของพ่อ ซึ่งแม่คิดว่าจะฉลองโดยการทำอาหารอร่อยๆให้ทุกคนกิน เพียงแต่ต้องปิดเป็นความลับ เพราะแม่อยากให้พ่อแปลกใจ ปลายทำกับข้าวอยู่ในครัว ภูผาเข้าไปช่วย เมื่อเช้าเด็กชายบอกให้พ่อกลับบ้านเร็วๆ วิทูรับปาก เพราะระยะนี้ไม่ต้องทำงานล่วงเวลา ภูขวัญกำลังเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ โดยไม่สนใจจะเข้ามาช่วย แม่บอกว่าเป็นการดี จะได้ไม่มีตัวป่วน การทำอาหารจึงเป็นไปโดยรวดเร็ว เสียงมอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาจอด พ่อส่งเสียงดังเมื่อเดินเข้ามาในบ้านว่า พ่อกลับมาแล้ว มีขนมมาฝากด้วยนะ ภูขวัญละจากเกม วิ่งไปหาพ่อทันที ส่วนภูผาช่วยแม่นำกับข้าวลำเลียงไปวางไว้ยังโต๊ะตัวกลาง ที่ดูเล็กไปมากเมื่อต้องวางจานบรรจุอาหารหลายอย่าง มีต้มยำที่พ่อชอบ กุ้งแม่น้ำกับผักทอดกรอบพร้อมน้ำจิ้ม ของโปรดของเด็กชายและเด็กหญิง ส่วนของแม่คือยำเห็ดสามอย่าง ที่เพาะเองในโรงเห็ด ซึ่งพ่อทำให้แม่ไว้ทดลองและมันก็ได้ผลดี พ่อซื้อขนมเค้กมาเหรอคะ เด็กหญิงถาม เมื่อเห็นพ่อวางถุงขนมลงบนโต๊ะ ซื้อมาทำไมล่ะลูก อ้าว ก็วันนี้วันเกิดพ่อไงคะ ภูขวัญบอก จริงเหรอ พ่อลืมไปเลยนะเนี่ย ทั้งเด็กชายภูผาและภูขวัญ หัวเราะ วิทูทำหน้าเหลอให้ดูขำ ในขณะที่ปลายยิ้ม ถ้าพ่อเขาลืมก็กินแต่ข้าวกันนะลูก ปลายบอกกับลูกๆทั้งสอง แต่น้องขวัญอยากกินเค้กนี่คะ วันเกิดพ่อทำไมพ่อต้องซื้อให้ตัวเองด้วยล่ะ ลูกนั่นแหละต้องซื้อให้พ่อกิน จริงครับ ภูผาหันไปสบตาแม่ วิทูตักข้าวใส่จาน ภูขวัญหยิบกุ้งทอดใส่ปาก โดยไม่จิ้มน้ำจิ้ม กินผักทอดด้วยนะลูก จะได้มีประโยชน์ ปลายบอกลูก ค่ะแม่ หนูก็กินผักทุกวันอยู่แล้ว วิทูขำกับคำพูดของลูก ภูผารู้สึกว่าอาหารเย็นมื้อนั้น อร่อยกว่าทุกวัน เพราะมีความสุขผสมผสานอยู่ด้วย รอยยิ้มบนใบหน้าของแม่ ทำให้บ้านทั้งบ้านสดชื่น และเมื่อทุกคนอิ่ม เด็กชายก็ลุกไปในครัว หยิบขนมเค้กที่ตนซื้อไว้ในตู้ ออกมาทำให้พ่อแปลกใจ ปลายรู้ตั้งแต่แรกแล้วเมื่อภูผาบอก จะใช้เงินที่เก็บผัก มาขายฉลองวันเกิดให้พ่อ สุขสันต์วันเกิดครับพ่อ วิทูปลื้มกับการกระทำของลูก ปลายพูดพร้อมกับภูขวัญว่า Happy Birthday ค่ะพ่อ แหมทำเซอร์ไพรส์พ่อกันเหรอเนี่ย น้องขวัญลืมไปว่าพี่ภูผาสั่งไม่ให้บอกว่าเป็นวันเกิดของพ่อค่ะ ภูขวัญพูดพลางกอดวิทูแน่น ภูผาวางเค้ก ลงเมื่อแม่ทยอยเก็บจานอาหารเปล่าไปวางไว้ในครัว เรามาจุดเทียนกันดีไหมครับ พ่อจะได้เป่าและอธิษฐาน ผมซื้อเทียนมาด้วย ไม่ต้องหรอก พ่อโตแล้ว ขอบใจนะลูกสำหรับเค้ก เรามากินกันเลยดีกว่า ต้องร้องเพลงก่อนค่ะ ภูขวัญบอก รอแม่ด้วย ร้องพร้อมๆกันดีกว่านะ ภูผาบอกน้อง ปลายยิ้มเมื่อเดินกลับออกมา เด็กๆจึงเริ่มร้องเพลงอวยพรวันเกิดจนจบ วิทูลงมือตัดเค้ก แต่ก่อนจะแบ่งให้ทุกๆคน เสียงรถจักรยานยนต์ก็แล่นเข้ามา จดหมายครับ มาเย็นไปหน่อย เสียงลุงไปรษณีย์ร้องบอก ปลายลุกขึ้นไปรับจดหมาย ขอบคุณค่ะ ภูผามองแม่เดินเข้ามา ในใจนึกว่าไม่อยากให้เป็นของลุงดำริเลย ถ้าพ่อรู้อาจไม่ชอบก็เป็นได้ เพราะเคยห้ามไม่ให้เขียน แต่แม่ก็บอกให้รู้ว่า จดหมายถึงลุงดำริถึงภูผาจ้ะ วิทูทำเป็นไม่สนใจ เพราะกำลังแบ่งเค้กใส่จานให้ภูขวัญ ปลายยื่นจดหมายให้ลูกชาย แล้วนั่งลงตรงเก้าอี้อีกตัว เพื่อไม่ให้เบียดกันจนเกินไป ภูผายังไม่อยากอ่านในเวลานั้น เกรงพ่อจะว่า แต่แล้วก็งงที่พ่อวางจานแบ่งเค้กลงตรงหน้าแม่ โดยไม่ยอมให้ตนเอง อ้าว แล้วเค้กของผมล่ะครับพ่อ ภูผาเขียนจดหมายถึงดำริอีกแล้วเหรอ เสียงพ่อเข้มขึ้น ภูผาไม่คิดว่าบรรยากาศในวันเกิดของพ่อจะเสียไป เพียงเพราะจดหมายของลุงดำริฉบับเดียว แต่ก็ยอมรับไปว่า ครับ ผมเขียนถึงลุงดำริ เด็กชายยอมรับ ปลายผลักจานแบ่งเค้กไปตรงหน้าภูผา เอาจดหมายมาให้แม่ ภูผาใจไม่ดี เมื่อแม่เปิดซองออก แล้วอ่านเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน สวัสดีครับภูผา ลุงดำริยังไม่พบใครที่ทำให้อบอุ่น อาจเป็นเพราะตัวเองไม่สามารถทำให้ใครเกิดความรู้สึกนั้นได้ด้วย จึงยังคงทำงานต่อไป ดีใจมากนะ ที่หลานใช้การเขียนจดหมายติดต่อกันเหมือนเดิม เพราะลุงถนัดจะเขียนมากกว่าพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ ลุงดำริชอบที่ภูผาเขียนเปรียบเทียบ พ่อให้เป็นเหมือนต้นไม้ที่คอยปกป้องหินผาบนภูเขา ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป ธรรมชาติให้ต้นไม้เป็นสิ่งที่ช่วยดูดซับความร้อน อันเกิดจากแสงแดดที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันบนโลกใบนี้ หากไม่มีรากที่คอยเกาะเกี่ยวกันไว้ใต้ดิน หรือความเขียวชอุ่มจากใบของต้นไม้แล้ว ภัยธรรมชาติหลายอย่างก็คงเกิดขึ้น เขียนแล้วก็อดคิดถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้ ดูจริงจังเกินไปนะ เอาเป็นว่าถ้าแม่ของหลานเปรียบเหมือนแสงแดด ที่มีทั้งความร้อนแรงและอบอุ่น น้องขวัญน่าจะเป็นสายลมที่พัดพาให้ภูผารู้สึกเย็นหรือเหน็บหนาวได้ในเวลาที่เข้ามาแย่งเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะ ภูผาเคยเปรียบลุงดำริเป็นอะไรหรือเปล่า จริงๆ อยากเป็นพระจันทร์นะ เพราะมันไม่ร้อนจนเกินไป แสงสว่างที่เย็นตาทำให้เราสามารถจ้องดูได้ แม้ในคืนเดือนหงายหรือสิบห้าค่ำ วันที่เดือนเต็มดวง แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะชื่อพ่อของภูผามีความหมายนั้นอยู่ จึงไม่เหมาะที่ลุงดำริจะเป็น หากมีเวลาว่าง ลุงจะขึ้นมาเที่ยวอีก บอกพ่อกับแม่ด้วยนะ ว่าลุงดำริคิดถึงทุกคนเช่นกัน ลงชื่อลุงดำริ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าชื่อพ่อแปลว่าพระจันทร์ ภูผาพูดเมื่อแม่อ่านจบ ภูผาบอกไปหรือว่าพ่อเหมือนต้นไม้บนภูเขา ครับ เพราะต่อให้หินผาบนภูเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ควรมีต้นไม้ให้ร่มเงาบ้าง อืม งั้นก็เอาขนมเค้กไปกินเป็นรางวัลนะ วิทูตัดเค้กแบ่งให้ลูกชาย ภูผารับด้วยความดีใจ เลื่อนจานของแม่ไปยังที่เดิม แล้วรีบตักของตนเองกินอย่างเอร็ดอร่อย ปลายเก็บจดหมายใส่ซองพลางพูดว่า แต่แม่ไม่ชอบเท่าไรเลยนะ ที่เปรียบแม่เป็นแสงแดดอันร้อนแรง น่าจะอบอุ่นอย่างเดียวก็พอ ผมบอกลุงดำริว่า เปลี่ยนให้แม่เป็นสายฝนที่โปรยปลายดีกว่าไปแล้วครับ ภูผาแก้ตัว วิทูรีบพูดทันทีว่า พ่อว่าเป็นฝนที่เกิดจากพายุมากกว่านะ ปลายยื่นมือมายีศีรษะลูกชาย เพื่อให้รู้ว่าไม่ได้โกรธจริง แล้วน้องขวัญทำไมต้องเป็นสายลมเย็นกับหนาวด้วยล่ะคะ ภูขวัญพูดแบบงงๆ วิทู ปลายและภูผา หัวเราะขึ้นพร้อมๆกันทันทีที่ภูขวัญพูดจบ ลุงดำริเป็นคนบอกนะ ไม่ใช่พี่ หนูอยากเป็นดวงดาวดีกว่าค่ะ ถ้าพ่อเป็นพระจันทร์ แม่เป็นพระอาทิตย์ มีพี่ภูผาคนเดียวที่เป็นภูเขาอยู่บนโลกใบนี้ วิทูกอดลูกสาวตัวน้อยที่ช่างเจรจา ปลายตักเค้กกินแล้วยิ้ม คิดถึงดำริ ป่านนี้คงอยู่ในที่ใดสักที่ ซึ่งไม่ใช่ครอบครัวอันอบอุ่นเช่นตนเอง ตกลงพ่ออนุญาตให้ภูผาเขียนถึงดำริต่อ เพราะว่าเขาเขียนจดหมายได้ดี ขอบคุณครับพ่อ ภูผาดีใจมาก รีบหันไปสบตากับปลายที่มองมาพอดี ภูผารู้สึกว่า แววตาของแม่ในวันนี้ ช่างคล้ายกับลุงดำริเหลือเกิน จบบริบูรณ์ จบบทสุดท้ายเรื่องเด็กชายภูผา ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังมาจนจบ หากใครที่ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ และดิฉันจะนำนวนิยายเรื่องต่อไป มาอ่านให้ฟังอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ